ทุกคนมีโอกาสได้รับเงิน ห้าร้อย บาทจากแอปเป๋าตังทำอย่างไรดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มีข่าวดีมาบอกเลยนะคะ มีโครงการใหม่ๆค่ะทำให้เรานั้นนะคะมีสิทธิ์ได้รับเงิน ห้าร้อย บาทในแอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยนะคะ จะมีวิธีการอย่างไร เป็นโครงการไหนนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบและถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ข้อมูลล่าสุดนะคะ ใครมีแอปเป๋าตังลองไปเช็คกันดูนะคะ ปลัดกระทรวงการคลังนะคะ ได้เป็นประธานเปิดตัวบริการออมเพลินบนแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ บริการออมเงินรูปแบบใหม่สำหรับแรงงานนอกระบบนะคะ ถูกพัฒนาแนวคิดจากการออมเงินอัตโนมัติ เพื่อการเกษียณนะคะ กระตุ้นให้ออมเงินด้วยตัวเองทุกครั้งที่ใช้จ่าย โดยจะเชื่อมกับกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของทางภาครัฐ หรือว่า G-Wallet นะคะ เพื่อสะสมเงินเข้ากองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอชนะคะ สร้างหลักประกันที่มั่นคงในชีวิตให้กับกลุ่มแรงงานนะคะ ซึ่งจะเป็นการช่วยเสริมสร้างหลักประกันที่มั่นคงหลังเกษียณนะคะ สอดคล้องกับนโยบายของทางภาครัฐ และก็ช่วยลดปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนได้อีกทางหนึ่งสำหรับรูปแบบการบริการออมเพลินบนแอปพลิเคชันเป๋าตังนั้นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่งนะคะ ออมผ่านการใช้จ่ายในระบบชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ภาครัฐนะคะ หรือว่า G-Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตัง และเก็บไว้ในกระเป๋าพักออมเพลินนะคะ ส่งเงินออมให้กระเป๋าพักออมเพลินเข้ากอช ขั้นต่ำ ห้าสิบ บาทต่อครั้ง ตั้งค่าการออมเงินได้ตั้งแต่ ห้า บาท ไปจนถึง ห้าร้อย บาทต่อการใช้จ่ายในแต่ละครั้ง แสดงยอดเงินออมในกระเป๋าพักออมเพลิน รอนำส่งสะสม แสดงยอดเงินออมในกอชนะคะ อย่างเช่นผลประโยชน์เงินสะสม เงินสมทบ และผลประโยชน์เงินสมทบนะคะ แล้วก็มีการแสดงประวัติการออมผ่านออมเพลิน ผ่านบริการออมเพลิน และนำส่งเข้ากอชนะคะ แล้วก็จะมีแหล่งความรู้ทางการเงินจากเว็บไซต์ออมเพลิน และ ไลน์ Official ออมเพลินด้วยนะคะ ซึ่งในเฟสแรกของโครงการนี้ค่ะ เงินออมจะถูกสะสมไว้ในกอช และผู้ออมนะคะ จะได้รับเงินสมทบตามเกณฑ์ และเงื่อนไขที่กอชกำหนด โดยโครงการนี้นะคะ มุ่งหวังให้เกิดการออมอย่างต่อเนื่อง แม้จะเป็นการเก็บออมในจำนวนเพียงเล็กน้อยต่อครั้งก็ตามนะคะ สำหรับผู้ที่ออมเงินผ่านบริการออมเพลินตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึง สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะได้รับสิทธิพิเศษนะคะ โดยได้รับเงินสมทบสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะคะ พร้อมกับรับสิทธิ์ลุ้นรับเงินรางวัล ห้าร้อย บาท โดยในแต่ละเดือนนะคะ จะมีจำนวน ห้าร้อย รางวัล และพร้อมสิทธิ์ลุ้นรับเงินสมทบเพิ่มเติมสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ออมเพลิน ดอท คอม ได้เลยนะคะ หรือว่าเปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาดูก็ได้นะคะ ก็สนับสนุนให้ทุกคนนะคะ ออมถึงจะเล็กน้อยก็ตามนะคะ แถมยังได้ลุ้นสิทธิ์รับเพิ่ม ห้าร้อย บาท จากทางกอช ด้วยนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่าใครอยู่ในโครงการนี้อยู่แล้วนะคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อย ใครอยากได้วิธีการออมนะคะ ในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ คอมเมนต์บอกไว้ได้จะได้ทำคลิปมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ สำหรับข้อมูลดีๆในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ใครไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารกดติดตามไว้เลย ระบบจะแจ้งเตือนไปยังผู้ที่ติดตามทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ